สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับสร้างฝ่ายนะครับมื้อนี้ All New 2020 รถคอกนะครับรถรั่วมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็คือมีอย่างแน่เดี๋ยวพาไปชมครับนี่เลยน้ำมันเครื่องเป็นของเลอานะครับ 15W40 พร้อมกรองเครื่องนะครับในชุดของเหลวก็มีน้ำมันเฟืองถ่ายครับคันนี้เป็นเพลาลอยใส่เบอร์ 85W140 เป็นของ AC Duro ครับน้ำมันเกียร์เป็นของวอลลีนนะครับ 5W30 3 ลิตรแล้วก็มีเปลี่ยนใส่กรองอากาศนะครับของเฟกนี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับชุดนี้ก็คือชุดครบรอบเปลี่ยนถ่ายของเหลวชุดใหญ่เดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับ
สำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะมีตัวเรียกว่าทางร้านเรียกว่าการรับน้ำนะครับใส่เวลาดูดน้ำมันเครื่องตรงแถวๆนี้นะครับ มันเหลือนะครับ ถ้าเราไม่ดูดออกมันจะอยู่ประมาณนี้เลยแต่เนี้ย ประมาณนี้เลยอันนี้เราต้องดูดออกให้หมดทางร้านจะดูดออกให้หมดเลยนะครับ ใช้การรับน้ำตัวนี้แหละดูดออก เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะออกหมดไหม นี่นะครับสำหรับการรับน้ำ เวลาดูดออกมันจะออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมองไม่เห็น คือตรงนี้เนี่ยมันจะออกหมดเลยนะครับข้างล่างลงมาเนี่ย ถ้าเราไม่ดูดก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับน้ำมันที่เหลืออยู่ในอ่าง อยู่เหลือประมาณนี้อันนี้เราก็ได้ทำการดูดออกให้หมดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่มาถ่ายน้ำมันเฟืองถ่ายนะครับน้ำมันเกียร์ผมก็ถ่ายไปละรอบนึงแล้วจีน้ำมันเกียร์เนี่ย น้ำมันเกียร์เหลือเติมนะครับ ตอนนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองถ่ายก่อน รุดมือโอ้สีน้ำตาลเลยเด้อนี่ครับผมต้องการอะไรเปลี่ยนนะครับเพราะเลยเป็นรถคอกนะครับเรียนดูน้ำละมันเลยเป็นสีน้ำตาลสีเลยเดี๋ยวทำการเปลี่ยนทำไมครับผมตอนนี้ก็กำลังจะทำการใส่น้ำมันเฟืองถ่ายนะครับจะเป็น80นะครับ140เป็นเบอร์นี่เฟืองถ่ายพอลอยทำการเติมใส่ครับผมมันก็ชิ้นเนื้อเนี้ยน้อยนะครับก็ชิ้นลงเดี๋ยวเราชุ่มตอนเติมเซ็ตครับผมตัวมันหนืดแห้งมันใช้เวลาดนนะครับ
ตอนนี้ก็น้ำมันเกียร์ก็กำลังเติมเขานะครับน้ำมันเกียร์ใหม่เติมโดยช่างเหลิมนะครับโดยสิมีสลิงนะครับเป็นสลิงใหญ่แบบนี้ครับเครื่องมือพิเศษนะครับ เพื่อที่ให้เติมได้สะดวกสบายนะครับ
ตอนนี้ทำการเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำความสะอาดแล้วเราก็เวลาเสร็จงานทุกครั้งเราก็จะมาทำการ mark นะครับ ทำการ mark ว่าเราได้ทำการขันแล้วนะครับ เป็นการย้ำเตือนว่าเราขันแล้ว ทั้งเข้าแล้วก็ออกนะครับ เราจะ mark ทั้งสองฝั่งเลย ทำการ mark แล้วนะครับข้างบนข้างล่าง เพราะเราขันย้ำแล้วเราก็ต้องมา mark นะครับเพื่อเป็นการย้ำเตือน
นะครับหลังจากที่ขันแน่นเป็นที่เรียบร้อยกาสีมา mark นะครับเพื่อว่าตรวจนะครับว่าเราได้ขันแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการบ่ลืมกาสีมา mark ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องบันสำหรับกรองอากาศนะครับกะที่ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นเฟกนะครับเลือกเปลี่ยนเลยเดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งก่อน ออกมาแล้วเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับตัวนี้สามารถล้างน้ำได้นะครับถ้าผู้ใดบ่สะดวกเขามาเป่ากะล้างน้ำอยู่บ้านก็ได้เอาน้ำล้างแล้วก็เคาะออกนะครับแล้วก็ไปตากแดดรอให้มันแห้งนะครับก็จะเอามาใส่โอเคครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนกรองเดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องต่อครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการเติมนะครับ ใส่ๆเลย เดี๋ยวกะ สำหรับกรองโซล่านะครับแล้วก็กรองแอร์ทางลูกค้าเพิ่นก็เพิ่งเช็คมานะครับกะเพิ่นก็ว่าบ่ต้องเช็คก็ได้นะครับก็เลยบ่ได้เช็คให้เพิ่นนะครับก็สิเป็นขั้นตอนในการเติมเลยเติมแล้วเดี๋ยวก็ไปเช็คการวัดน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันอยู่ค่าที่มาตรฐานบ่โอเคครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นการติดตั้งนะครับ Smart Gauge ใช้หันหน้ามาให้เบิ่งเนี่ยก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ Smart Gauge นะครับซึ่งสิเป็นตัวจับนะครับผ่าน OBD ซึ่งสิเบิ่งค่าต่างๆได้นะครับเพราะว่าสิเป็นพวกแรงดันนะครับแรงดันล่างแล้วก็พวกอุณหภูมินะครับเดี๋ยวก็สิทำการติดตั้งครับโดยช่างเอฟหลังจากที่นะครับก็หลังจากที่สตาร์ทเครื่องถิ่มไปสักประมาณ5นาทีนะครับก็ดับเครื่องถิ่มไปอีก3นาทีครับก็สิมาว่าเช็คการวัดน้ำมันเครื่องจังซี่ทุกคันนะครับ ว่าหันเมื่อกี้ก็ช่างเริ่มซักมารอบหนึงแล้วช่างมารอบ2นะครับอยู่เกณฑ์ที่มาตรฐานพอดีนะครับโอเคส่งงานลูกค้าได้นะครับนะครับสำหรับ Smart Gauge กะติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่รอตามไปเบิ่งนี่ ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับก็สิวัดค่าต่างๆนะครับนี่ นะครับ ก็สิซึ่งสิวัดค่าต่างๆได้นะครับ วัดได้หลายอย่างนะครับ หลักๆก็เอาไว้คอยเบิ่งนะครับพวกความร้อนนะครับพวก แรงดันนะครับว่ามันมาดีบ่นะครับโอเค ครับผม น้ำมันเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับก็ ที่สนใจที่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทั้งเฮาก็มีหลายเบอร์หลายยี่ห้อนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งก่อนที่จบงาน นี่ก็สิเป็นเรือนะครับบ่ว่าสิเป็นเบอร์15 40นะครับแล้วก็เบอร์ 10 W30 นะครับตัวนี้ก็คนก็เลือกใส่หลายนะครับ ก็สิเป็นพวกวาโวลีนนี่นะครับ พวก ราคาเบาๆเนี่ยก็สิเป็นพวกดักแฮมนะครับนี่มีหลายเบอร์หลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ นี่ก็สิเป็น Liqui Moly นะครับ ตัวนี้ดีจริงครับ โอเค ก็สิเป็นพวก น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองถ่ายนะครับพวกน้ำยา coolant อย่างต่างๆนะครับระบบโช้คพวก เทอร์โบอินเตอร์ทั้งเข้าก็มีนะครับลองเขามาสอบถามเบิ่งนะครับที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับ เรื่องหัวฉีดน้ำครับก็ฝากไว้ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับอู่ต่างๆนะครับ <laughs> สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่เขามาใช้บริการกับเขามาได้นะครับแถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับขอบคุณครับ